สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
FC ทุกคนเด้อ
ไปคุยทุกคนเด้อพี่น้องสุหมองสุบอน
โอ้ รออยู่พี่น้อง
รออยู่วะ รอหรือว่านั่งรอ
รอ
รอโอ้คนมารอพี่น้อง
มาตัดก็ค่อยเห็นเนาะ
เขายัง
รอเขาห้องผ่าตัดหมอบ้านนอกพี่น้อง
กินข้าวบ่
เขายังไว้เขา นี่ล่ะ
ตอนเขารอหมอสิเขาผ่าตัดเขากะ
เด้เตรียมเครื่องแล้วเนาะ
ปากใหญ่แล้วกันนะ
เขาจะมาถามเอานั่นพี่น้องเอ้ยต้นปลายสาเหตุตอนเพิ่นสิมาอยู่บ้านน้องแต้พี่น้องเขาเห็นเพิ่นน่ะเพิ่นว่ามาอยู่ปีสองปีเพิ่นว่าเพิ่นสิถาม
บ่แล้วยังบ่ฮอด2 ปีนะ
ยังว่า2 ปีบ่
ยังบ่ฮอดหรอกแจ๊เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หากับ
โอ้
หากับมาบางแต่กรุงเทพฯเดือน 11นั่นเด้
เดือน 11ว่าเกี่ยวข้าวนี่แต่ว่ามากรุงเทพ
อืม
ก่อน
ยังบ่ฮอดปีซับ
ยัง
คนโควิดนิดนึง
เขาอยากถามเพิ่น
บ่แม่นก่อนโควิด
ได้กับเมียเพิ่นได้อยู่ไสหั้นนะเพราะ
โควิดยังมีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายช่วงนั้นน่ะ
แม่น
แต่ได้เมียนี่ได้อยู่ไสเมีย
มีแต่ว่า อยู่กรุงเทพพุ่นแหละเออ
อยู่กรุงเทพ ไปเฮ็ดงานบ่ได้จังไดจังว่าได้
งานในงานโรงงาน
แล้วก็พอกัน
เข้าไปก่อนเด้
ไผอันปิ้งกันก่อน
บ่
ไผปิ้งก่อนเจ้าปิ้งบ่หรือเพิ่นปิ้งก่อน
เออ บ่ตอนแรกก็เป็นหมู่เป็นหยังเพื่อนกันนั่นแหละพี่น้อง
ดังไปเด้อตัว
เจอกันครั้งแรกอยู่ไสคะ
เนื้อดังไปเด้อ
ครั้งแรกนะพ่อก็อยู่ในไส
อันปากก่อนพี่น้อง
อัดปากก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ว่ามันสีดังทางไหนเนาะ
ไพ่จีบไพ่ก่อนเนี่ยทำเนาะ
แม่น
เออบ่นั้นนี่แหละพี่น้อง
ตอนนั้นเนาะ
เริ่มแรกก็
เออ
ตอนนั้นเนาะ
ใครเป็นผู้แบบเริ่มมานั้นเป็นผู้เริ่มแล้วก็มีแบบผู้เอาเบอร์ให้บ่หรือว่าเขาไปจีบเองแบบว่าเห็นแล้วก็โอ้ยงามมาที่สาวอันนี้โอ้ยคิดในใจนอนบ่หลับอยากได้แต่ละมื้อนะ
เออ โอ้ ตัวเองนั่นแหละ
โอ้
พอไปต่อบัตรนกพร้อมกันเด้มื้อนั้นน่ะไปต่อบัตร
โอ้เฮ็ดงานกับโรงงานเดียวกันบ่เฮ็ดงานโรงงานบ่
เออทำงานเดียวกัน ไปต่อบัตร
พ่อก็แอบมักอยู่แต่เฮิงแล้ว
บ่นะหักลงไปเห็นหักลงไปเห็น
ใจจ่ออยู่โอ้ เออ
เขาลงก่อนเขาลงนำหลัง
ในกรุงเทพมองเฮ็ดงานไหน
อืม เขาลง3-4 เดือนแล้วเขาจึงได้ลงหั้นนะ
เป็นละมากเลยบ่
ฟังของ
ตอนนั้นตอนลงตอนแรกก็มีผู้สาวอยู่ตอนแรกอ่ะ
มีอยู่
อืม
บ้านในผู้ชายทางใดตะกี้
โอ้ยบ่เว้าถึงเขาก็ย่านนะบ่เว้าถึงก็ได้
หึ บ่ตั้งแต่ว่าจากรู้จักว่าบ้านคนทางใดเห็นหน้าว่าแต่บ้านซื่อๆก็ได้
เออคนเขตตัวเองแหละเขตตัวเอง
โอ้คนเกตตัวเอง
นะ สะท้อนเมื่อบาทมาจากมา
บ้าน
บัดนี้
เมื่อบาทมาจากมาเมื่อคนเดียวอีกสไลด์นะ
บัดนี้ บัดนี้นั่นแหละอัน บอกไงผู้น้อง สายแน่นพี่น้องเอ้ยสายแน่นเฮามันบ่ไปว่าแล้วแต่นะพี่น้อง
<laughs> อืม
อยู่ตั้งเกิดตั้งพุ่นก็อยู่มาตั้งปีเพิ่นอยู่น้องแต้ซุมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มาแต่งงานกับหมอ
จังหน่อยก็มาบ้านแล้ว
นะจังหน่อยก็ไม่ไหวแล้ว
นุมาพี่น้อง ไปสิเกี่ยวเขาไว้เนาะ
เออมาเกี่ยวเขา
เพิ่นมาเกี่ยวเขาอยู่บ้านพี่น้อง
คือเมื่อบ้านเมื่อคนเดียวบ่
มากับเมียแล้วพี่น้อง
อ๋ออย่างเมื่อคนเดียวอีกเดี๋ยว
แล้วก็เริ่มไปจีบบ่จีบเฮิงบ่จังว่าตกลงปลงใจยัง
<laughs> ถึงพี่น้อง
เฮิงบ่จักเดือนจักปี
ตอนนั้นก็มีผู้สาวอยู่ก็บ่อย่างนั้นไปได้นะตอนนั้น มีผู้สาวอยู่เลิกกับผู้สาวแล้วพอดี
เออ แล้วเขาไปจีบแล้วตอนแรกแล้วว่าจังไดบ้านี้
เออจีบคนนี้นะ จีบตอนแรกก็
เขาไปถามแล้วจีบตอนแรกแล้วว่าจังได๋บ้างคงเป็นหมู่กันอยู่แล้วเด้แบบหมู่ต่อหมู่มันสิเว้ากันแบบแนวอื่นนะบัดสิมาเว้าแบบจีบแบบหยังนี่มันสิแบบว่า สิอายๆเขินๆได้ซะซาสินนท์พี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ขอตอบเด้อพี่น้องขอนี่นะบ่ตอบเนาะ
ຂໍ້ນີ້ບໍ່ຕອບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຕອບຂໍ້ນີ້.
ບໍ່ຕອບຂໍ້ນີ້ ຜ່ານພີ່ນ້ອງ ຜ່ານ. ເອົາໝ່ອງ ເອົາຕໍ່ໄປບາດນີ້ ເປັນຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ໄດ້ຈັກເດືອນວ່າຈະໄດ້ວ່າຕົກລົງກັນເລີຍ?
ບໍ່ ໂອ້ ຫຼາຍເປັນປີພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ເປັນປີພີ່ນ້ອງ.
ເປັນປີ.
ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຄົບກັນເອົາກັນຢູ່ກຸງເທບບໍ່? ເອົາຢູ່ກຸງເທບເລີຍບໍ່? ໃຫ້ໄດ້
ພໍ່ແມ່ມາຂໍໃຫ້ຢູ່ພີ້ນະ.
ເອີ ພໍ່ແມ່ມາຂໍຢູ່ພີ້.
ເອີ ພໍ່ແມ່ມາຂໍໃຫ້ຢູ່ພີ້.
ບໍ່ທັນໄດ້ເອົາກັນກ່ອນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່.
ແຕ່ງດອງ ແຕ່ງດອງຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ແຕ່ງບໍ່? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວນັນຍັງບໍ່ໄດ້ແຕ່ງງານເນາະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕ່ງເດ້.
ບັດອີກຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍຊິແຕ່ງງານ ກໍມີຈັດງານນັ້ນ. ໂອ້ ແຫ່ເຂີຍບ່າວນັນພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນຄັກເດ້.
ບໍ່ງ່າຍ
ບໍ່ງ່າຍບໍ່?
ອີກຫຼາຍປີ.
ອີກຫຼາຍປີກໍຄິດຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງເດ້ ຊິໄດ້ແຫ່ເຂີຍນະເດ້ນະ. ໂອ້ ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງ. ເອີ ສະຫຼຸບແລ້ວ
ລົດເຈົ້າແລ້ວ.
ເອີ ລົດເຮົາກໍໄດ້ວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ແຕ່ວ່າໄປແຫ່ເຂີຍມານະ. ແມ່ເອີຍ ແຫ່ເຂີຍລະຄັກເລີຍ ສຸດຍອດ. ແລ້ວກະຂຶ້ນມານຳກັນຕັ້ງແຕ່ 11 ເນາະ ຍັງບໍ່ພໍປີຍັງຂຶ້ນມາເນາະ.
ຍັງ.
ເອີ
ເດືອນ 11 ວັນທີ 28 ກໍຮອດປີ.
ຍັງບໍ່ຮອດປີຊ້ຳ ຄັນຮອດປີນີ້ກະ ເອີ ເຮົາກໍເຫັນ ເຮົາກໍພໍ້ ເຮົາກໍຮູ້ຈັກກັນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຄິດວ່າເພິ່ນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ແຕ່ເຫິງແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກນະພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ມາຖາມແບບວ່າເພິ່ນຢູ່ຈັກປີຈັກໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍທ່ຽວມາຢູ່ແຕ່ເກົ່າກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັບເພິ່ນ.
ຕອນເຈົ້າທ່ຽວມາເຮົາກໍຢູ່ບ້ານ ຕອນດຳນາຢູ່ບ້ານເລີຍ.
ຕອນນັ້ນ ຕອນນັ້ນບໍ່?
ເພາະເຮົາຢູ່ພຸ້ນຫຼາຍກວ່າ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍມາຢູ່ພີ້ເຫິງ.
ເອີ
ຈົນວ່າມີ FC ວ່າ ບ່າວນັນມາຢູ່ອາໄສຢູ່ພີ້ນະ.
ເພິ່ນວ່າຫຍອກດອກນະພີ່ນ້ອງເອີຍ FC FC ຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ບ້ານຫຍັງບໍ່? ບ້ານ
ບ້ານເອ.
ບ້ານເອ.
ເອີ ທາງເຊໂນນະ.
ບ້ານເອນີ້ ຊື່ນີ້ຄືພາສາຝຣັ່ງບໍ່ ພາສາອັງກິດບໍ່? ເອ ໂຕເອເນາະ ບ້ານເອ ບ້ານເອ. ເອີ ມັນເອອີກ. ບ້ານເອ ມັນເມືອງອີ່ຫຍັງກັນເທົ່ານັ້ນ?
ບ້ານເອ ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ຜິດແຂວງເນາະ ລືມແຂວງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ເອີ ແຂວງເນາະ ລາດ.
ລຸ້ນ TRD ພີ່ນ້ອງ. ເວົ້າກ່ອນຮອດ TRD ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເຫັນລົດເຂົາເຈົ້າບີບແຕກາຍພີ່ນ້ອງ ຕື່ນຕົກໃຈເລີຍ ຍຶກໂລດ ໂອ້ ຖ່ວງໄປເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ນັ່ງລໍເຂົ້າຫ້ອງຜ່າຕັດ ຂອງໝໍບ້ານນອກເພິ່ນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າດອກ ເຮົາຢ້ານພີ່ນ້ອງ.
ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງເນາະ. ບໍ່ຢາກເປັນເນາະ.
ແຕ່ເຄີຍເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ເຄີຍເຂົ້າມາຮຽບຮ້ອຍ ຜ່ານີ້ ເກາະຄໍນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ວັນນັ້ນ
ເຂົ້າຫ້ອງ
ເຮົາກໍເອົາກັບມັນສະອອນນະ ເຮົາກໍເອົາຫວັງມາຂໍນີ້ບໍ່? ຢູ່ກຸງເທບບໍ່ໄດ້ລອຍກັນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ລອຍພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ລອຍເລີຍບໍ່? ອອນກໍບໍ່ໄດ້ລອຍບໍ່?
ບໍ່.
ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ລອຍແລ້ວ ລາວລອຍ.
<laughs>
ເຮົາກໍຂຶ້ນມາຢູ່ກັນ ລົງມາຂໍກັນນີ້.
ຂຶ້ນມາຢູ່ຊະບໍ່ ຢູ່ກຸງເທບເລີຍ.
ອໍ ກໍເພື່ອທີ່ຈະເອົາກັນກ່ອນແຕ່ຢູ່ກຸງເທບແລ້ວ.
ກຸງເທບກໍປີເຄິ່ງພຸ້ນແຫຼະ.
ຫຼາຍເລີຍ.
ລົງຄລິບ
4G เต้นไปเต้นมาอยู่
ปีกว่า 2 ปีเท่าไหร่นะ เอากันเฮาก็ฮอด 2 ปี 1 2 ปีบ่เนาะ ยังบ่เฮิงเนาะพี่น้อง คนแต่งงานกันยังบ่เฮิงพี่น้องเอ้ย อยู่กันยังบ่เฮิง เพราะว่าเฮาเห็นเฮาว่าเพิ่นยังบ่มีลูก แต่ที่เฮาก็เอาละปี 2 ปียังบ่มีลูกเนาะ วางแผนแล้ว
ปีหนึ่ง
วางแผนแล้ว วางแผนแบบว่าสิแบบเอาลูกมายังแล้วบ่
โอ้ ยังวางแผนยังบ่ได้นะ เดี๋ยวนี้
ยังวางแผนนั่นล่ะบ่
ยังบ่ได้อยู่
ตั้งใจมาเฮ็ดภารกิจเฮาให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น จังว่าตัวนั้นเนาะ มันต้องมีแบบว่า
ตั้งใจ
เป็นภาระภาหยังเฮาได้ สมมุติว่าก็บ่ภาระ แต่ว่าต้อง คันเฮาได้ลูกมามันต้องได้กุ้มได้
ตั้งใจนำเฮ็ดยูทูบก่อนพี่น้อง
แม่น ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์พี่น้อง
ทางเทื่อบ่ได้ บ่มีเงินที่จะเลี้ยงลูกบ่ได้เนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงแมวก็ยังบ่รอดแล้วพี่น้อง
เลี้ยงลูกเนาะ คันได้ลูกมาต้องเลี้ยงลูกเนาะ เบิ่งลูก เบิ่งเมียพี่น้อง เลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ย ต้องได้ตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงานตัวนี้มันสำเร็จเสร็จสิ้นก่อน เพราะว่าก้าวขึ้นไปอยู่จุดหมื่นพี่น้อง จุดหมื่นวิว เพิ่นว่าสิเอาลูกได้หมื่นวิวพี่น้อง บ่แม่นหมื่นวิว <laughs> เว้าผิดพี่น้อง หมื่นซับพี่น้อง เว้าผิด โอ้ มันนั่นว่าได้หมื่นซับ
พัดบ่ได้
วางแผนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย นั่งบรรยากาศเย็นๆ พี่น้อง ฮ่มต้นหยังเนี่ย ต้นจำปา
เจ้านี่พอแล้วบ่สองคน ถามคืนเลย
ถามคืนก็พอแล้วสองคนพี่น้อง
โอ้ บ่ผู้ชายบ่
เอาหลายบ่ได้ เอาบ่ได้ ผู้ชายมีแต่แม่ญิงพี่น้อง เอาผู้แรกกับผู้หญิง ผู้ที่สองกับผู้หญิงพี่น้อง แบบว่ามันแต่งบ่ได้ มันบังคับบ่ได้ คือโทรศัพท์ คือหยังหั้นนะ แบบว่ามัน
แล้วแต่ ผู้ชายมาทดแทนตัวเอง
ถ้าเอาลูกเขยพี่น้อง
โอ้ ว่าเพิ่น ลูกเขยกับลูก
อยู่ดีมีแฮง ถ้าเอาลูกเขย เพราะว่าลูกชายเฮาบ่มีเด้บาดนี้ ลูกเขยมาแล้วก็แล้วแต่แบบ แต่บุญแต่หยังเฮาได้บาดนี้ ลูกเขยบ่เขาสิฮักแพงเฮาส่ำใดบ่ ก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย บาดนี้มันลูกชายบ่มีก็สิบ่มีแหละพี่น้อง
จะว่าเอาอีกบ่แม่นบ่
บ่เอาพี่น้อง พอแล้ว ปิดอู่พี่น้อง บ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เว้าง่ายๆ กะสมัยซุมื้อนี้มันมีแต่แบบ
ใช้เงินเนาะ
ใช้เงินพี่น้อง แบบเฮ็ดหยังกะมีแต่เงิน มีแต่เงิน เฮากะย้านบ่กุ้มเด้ คันบ่กุ้มก็ถือว่าแบบว่า เฮ้ย อิหยังกะ มันก็อยากได้เนาะ คันใหญ่มากะ ขอเงินแหน่ ผู้หนึ่งได้ 10 บาท ผู้สองก็ 10 ผู้สามก็ 10 เป็นเทื่อละ 30 บาทพี่น้อง สมมุติผู้นั้นได้ 100 ก็เทื่อละ 300 คันว่าสามคน สมมุติว่าสาม
ให้มันส่ำกันเนาะ
ให้มันต้องได้ส่ำคนซุมื้อนี้เด้ เพิ่นบ่ยอมเด้
เฮาสิลักให้บ่ได้บ่
ลักให้บัดนี้ฮู้จักก็น้อยใจเด้บาดนี้
เว้าหยอกเด้อพี่น้อง
พ่อแม่แพงผู้นั้นแพงผู้นี้
โอ้ ประสบการณ์เพิ่นหลายพี่น้อง เพิ่นซั่นเพิ่นสิเว้าได้นะ
บ่
ประสบการณ์มีลูกเนาะ
คิดว่าพี่น้อง คิดว่านะ เพราะว่าแต่ยังน้อยส่ำนี้เขาเจ้าอยากได้เครื่องหลิ้นของหลิ้นมันก็อยากได้คือกันเลยพี่น้อง เอื้อยได้น้องก็อยากได้ น้องได้เอื้อยก็อยากได้พี่น้อง บ่ยอมพี่น้องเอ้ย บ่ยอมกันแล้ว เขาเจ้าเว้าๆ แล้วก็ทางนั้นก็นั่งรอสักวัคซีนเนาะ แม่น จับบัตรคิวสิแม่น
โอ้ คนน้อยเนาะ
เออ อยู่ในปากซองน่ะหลายเด้คนวาน อันนี้นะ คนน่ะมันก็บ่หลายเด้
เจ้าก็มาซักอยู่ปากซองเนาะ
ซักอยู่ปากซองพี่น้อง ซักเมื่อวานนี่อยู่ปากซอง
เออ
ซิโนฟาร์มพี่น้อง
ครบสองเข็มแล้ว
ครบสองเข็มแล้ว
โอเค ไปเวียงก็ได้
สักเข้าไปแล้วก็ปวดพี่น้อง แล้วแขนนี่ก็
ตั้งคือบ่ไข้เจ้าเนาะ
บ่ ซิโนฟาร์มบ่ไข้ แต่คือไข้ คือไข้นี่แหละแบบอ่อน อันนี้เฮาก็ยังบ่ได้แบบว่าอันนั้นเด้
มันยังบ่ออกฤทธิ์จักเนาะ
มันแบบว่าอ่อน พอได้แบบว่า คันเฮาให้เฮาแล่นก็แล่นบ่ได้นะ ตอนนี้แบบว่ามันเมื่อยๆ เด้ เพลียๆ อยู่เด้ แบบว่านอนนี่ก็ลุกยากนะ นอนนี่ก็ได้ นี่หมอเพิ่นมาได้เนาะ ผู้ช่วยหมอนะ คือสิแม่นฮักจือเพิ่น ผู้เสื้อลายๆ นี่นะ เอาพี่น้อง หมอก็มาเลยพี่น้องเอ้ย หมอกำลังมา เฮาก็สิได้อำลาพาจากคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนนท์บ้านนาเด้อพี่น้อง อยากให้ฮอด 1,000 ซับไวๆ พี่น้องเอ้ย
ขอให้เพิ่นฮอด 1,000 ซับไวเนาะ สบายดีพี่น้อง
ให้ฮอด 1,000 ซับไวๆ สบายดี FC บ่าวนันพี่น้องเอ้ย ขอพี่น้องเอ้ย ให้ซีนนท์บ้านนาฮอด 1,000 ซับไวๆ ไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บาย